ทำไม เราถึงเห็นวัดอยู่ทุกที่ ทุกวันนี้ เรามีวัดเพื่ออะไร ชีวิตเรากำลังเริ่มห่างจากวัด และวัดก็เริ่มห่างจากชีวิต ในอดีตที่ผ่านมาเรามีวัดเป็นมากกว่าวัด ที่ไหนมีวัด ที่นั่นก็มีชีวิต เราไปวัดแม้ไม่มีวาระทางศาสนา เราได้เห็นวัฒนธรรมประเพณีของบรรพบุรุษ พร้อมๆกับได้เห็นตัวเราเองว่าเราเป็นใคร เราต้องการอะไร หรือเป็นวัดที่ให้เราไปนั่งหลบร้อนใต้ร่มไม้
ความเป็นมนุษย์นั่นน่ะ มันคืออะไร
ธรรมะนั่นคือเรื่องธรรมชาติ พระศาสดาของทุกศาสนา ท่านตรัสรู้เป็นพระศาสดาในท่ามกลางธรรมชาติทั้งนั้น
จะดีไหม ถ้าวัดกว่า สามหมื่นเก้าพัน แห่งทั่วประเทศ จะพลิกฟื้นสู่ความเป็นธรรมชาติ เป็นศูนย์กลางของชีวิตและจิตวิญญาณอีกครั้ง ในวันนี้มีพระสงฆ์ชุมชนและเหล่าภาคีเครือข่ายบางส่วนได้เริ่มแล้ว ภายใต้โครงการวัดบันดาลใจ โดยมีเก้าวัดนำร่องที่ขอเป็นกรณีศึกษาในการพัฒนาพื้นที่และพลิกฟื้นกิจกรรมต่างๆเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้วัดทั่วประเทศ ลุกขึ้นมาทำให้วัดมีชีวิตอีกครั้ง เราจึงอยากชวนทุกๆคนมาช่วยทำในสิ่งที่ตัวเองพอจะทำได้ให้กับวัด เพราะเราไม่ได้แค่พลิกฟื้นวัดแต่กำลังพลิกฟื้นชีวิตและจิตวิญญาณให้สังคมไทย วัดบันดาลใจ